ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ กลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านอ่าวกุ้ง ยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เพื่อขอคัดค้านการประชุมก่อนการดำเนินการปฏิบัติงานขุดลอกร่องน้ำอ่าวกุ้งท่าเลค่ะ ที่บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดภูเก็ต กลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านอ่าวกุ้ง ตำบลป่าคลอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต นำโดยนายประดิษฐ์พวงเกตประธานกลุ่ม พร้อมด้วยสมาชิกประมาณ 15 คน และแผ่นป้ายข้อความต่างๆ ได้เข้ายื่นหนังสือกับนายณรงค์วุ่นซิ่ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เพื่อขอคัดค้านการประชุมก่อนการดำเนินการปฏิบัติงาน ขุดลอกร่องน้ำอ่าวกุ้งท่าเล โดยมีเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดภูเก็ต และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมรับด้วย ด้านนายประดิษฐ์พวงเกตประธานกลุ่มนะคะ กล่าวถึงการมายื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการภูเก็ต ว่าตามที่สำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่ 3 ได้จัดส่งหนังสือเชิญร่วมประชุมก่อนการดำเนินการปฏิบัติงานขุดลอกร่องน้ำอ่าวกุ้งท่าเลตนและสมาชิกกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนชุมชนบ้านอ่าวกุ้ง ขอคัดค้านการประชุมและผลการประชุม เนื่องจากเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมา ทางกลุ่มได้ทำหนังสือไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เพื่อขอคัดค้านผลการอ่านเปลภาพถ่ายทางอากาศจากผู้เชี่ยวชาญ และให้ทบทวนการพิจารณาเกี่ยวกับร่องน้ำใหม่ค่ะ
โดยได้มีการนำข้อมูลค่ะรวมไปถึงข้อเท็จจริงทั้งหมดมาพิจารณาอย่างรอบคอบนะคะแล้วก็มีข้อพิจารณาศึกษาเพิ่มเติมรวมแล้ว10ประเด็นด้วยกันแต่จนถึงวันนี้ค่ะก็ยังไม่ได้หนังสือตอบรับชี้แจงข้อเท็จจริงจากทางสำนักงานจังหวัดภูเก็ตแต่ประการใดดังนั้นค่ะเวทีประชุมก่อนการดำเนินการปฏิบัติงานขุดลอกร่องน้ำอ่าวกุ้งณเทศบาลตำบลปากคอกจึงเป็นการจัดเวทีที่ไม่ชอบธรรมต่อผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างแท้จริงด้วยเหตุนี้เองทางกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนชุมชนบ้านอ่าวกุ้งจึงได้ขอคัดค้านการประชุมดังกล่าวขึ้นทั้งนี้นะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ได้มอบหมายให้ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดค่ะเข้าไปรับเรื่องเพื่อที่จะดำเนินตามขั้นตอนต่อไปค่ะ